ผู้ชายที่มีมูลค่าสูงไทโรนและชาดไทโรนคนแรกวิดีโอหมายเลข 14 ฉันพยายามแปลวิดีโอจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาอื่นๆ อีก 14 ภาษาฉันเกลียดการอ่านคำบรรยาย และฉันรู้ว่าคนอื่นๆ หลายคนรู้สึกแบบเดียวกัน ขออภัยซอฟต์แวร์แปลทั้งหมดมีความแม่นยำเพียง 80% ดังนั้นขออภัยในความผิดพลาดใดๆ นอกจากนี้ แต่ละภาษาหรือชื่อวิดีโอยังมีสีของตัวเอง เช่น อังกฤษเป็นสีเขียวอิตาลีเป็นสีชมพูและสเปนเป็นสีดำอย่างไรก็ตามทุกอย่างถูกจัดเป็นเพลย์ลิสต์ต่างๆ ดังนั้นคุณอาจต้องการเริ่มต้นด้วยส่วนเพลย์ลิสต์ของช่องของฉัน หลายคนคิดว่าย่านชุมชนชาวอเมริกันผิวสีไม่ปลอดภัย ผู้คนเชื่อว่าชุมชนของฉันเต็มไปด้วยปืนคนค้ายาและคนผิวดำส่วนใหญ่ยากจนทั้งหมดนี้ไม่เป็นความจริงย่านคนผิวดำในอเมริกาเป็นสถานที่ที่ดีในการมีครอบครัวและเลี้ยงดูลูก นี่เป็นอีกย่านหนึ่งที่เป็นสีดำหรือแอฟริกันอเมริกันทั่วไปหรือทั่วไป ถนนสายนี้คือพอลิงเวย์ในมอเคอร์มิลลินอยส์มันอาจจะดูชนบท แต่เมืองนี้อยู่ติดกับเมืองชิคาโก เป็นบ้าน3ห้องนอน1ห้องน้ำราคา 160,000 ดอลลาร์ ฉันได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับการออกเดท การแต่งงาน ผู้หญิง ผู้ชาย และเรื่องอื่นๆ มากมายหลายคนพูดถึงไทโรนและชาดฉันรู้ว่าคนพูดสำนวนไทโรนและชาดเพื่ออธิบายกลุ่มผู้ชายที่อยู่ในประเภทเดียวกัน ผู้ชายที่มีรายได้มากกว่าหกร่างผู้หญิงสวยไล่ตามหรือไล่ตามและถือเป็นผู้ชายที่มีมูลค่าสูง ฉันคิดว่าไทโรนหรือชาดที่บันทึกครั้งแรกคือคาสโนวาเนื่องจากคนส่วนใหญ่รู้จักคาสโนวาฉันจะไม่เข้าไปในประวัติศาสตร์ของเขาดังนั้นจึงมีไทโรนหรือชาดตลอดประวัติศาสตร์ เรื่องของตำนานก็คือพวกมันทั้งหมดมาจากที่ไหนสักแห่งตำนานมีความจริงหรือเรื่องจริงเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เรื่องจริงหรือเรื่องจริงไม่ดราม่าเท่าตำนาน ฉันถามคำถามทำไมคนถึงไม่ใช้ชื่อ ไบรอน ลาวาน หรือ ลาวาน เรียกเจ้าพ่อคาสโนว่าดำอาจมีไทโรนตัวจริงวิดีโอนี้เกี่ยวกับไทโรนตัวแรกจริงหรือของจริงที่เริ่มการแสดงออก อย่างไรก็ตามฉันรู้ว่าฉันคิดผิด 100% แต่ฉันคิดว่ามันสร้างเรื่องราวที่ดี ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับชาติ แต่ฉันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับไทโรนและที่มาของไทโรน ไทโรนบอกฉันว่าเขาเกิดในปี 2507 แต่บันทึกของรัฐบาลบอกว่าเขาเกิดในปี 2506 ซึ่งหมายความว่าเขาต้องกลับไปเรียน 2 ปีใช่ฉันกำลังพูดถึงคนจริงนี่คือเรื่องจริง ไทโรนไม่ใช่คนหน้าตาดีเขาเป็นคนถลกหนังและไม่มีกล้ามเนื้อถึงกระนั้นผู้หญิงบางคนที่เขาสามารถหามาได้ก็สวยส่วนใหญ่ไม่ได้ หากฮิวเฮเนอร์เจ้าของเพลย์บอยเป็นเพียงชายวัย 80 อีกคนที่สะสมเงินบำนาญเขาก็คงไม่มีสาวสวยอายุ 19 และ 20 ปีไล่ตามเขาดังนั้นผู้ชายทุกคนสามารถเป็นไทโรนหรือชาติได้ ไทโรนรู้วิธีที่จะดูเหมือนผู้ชายที่มีมูลค่าสูงเขาขับรถดีและแต่งตัวเหมือนมีเงินอย่างไรก็ตามทั้งหมดนั้นเป็นของปลอมแต่ไทโรนรู้ว่าเขาแค่ต้องมองเฉพาะส่วนเพราะเขารู้ว่าตราบใดที่เขาดูส่วนที่ผู้หญิงส่วนใหญ่จะถือว่าส่วนที่เหลือ นอกจากนี้ผู้หญิงส่วนใหญ่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับแฟชั่นของผู้ชายผู้หญิงไม่สนใจแฟชั่นของผู้ชายนั่นคือเหตุผลที่คุณสามารถหาเสื้อผ้าส่วนใหญ่ได้ที่ วอลมาร์ท ตราบใดที่เสื้อมีปกผู้หญิงส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าคุณกำลังใส่อะไรมาจากร้านค้าลดราคา สิ่งที่ฉันเรียนรู้จากไทโรนคือความลับอย่างหนึ่งในการดึงดูดผู้หญิงคือการสวมเสื้อเชิ้ตแบบมีปกเสื้อเชิ้ตคอปกแขนยาวจะดีที่สุดดังนั้นให้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นเฉพาะเสื้อที่มีปกเท่านั้น เมื่อฉันหยุดเล่นกีฬาในวิทยาลัยและเริ่มสวมเสื้อที่มีปกฉันมีสาวๆไล่ตามหรือไล่ตามฉันในวิทยาลัยผู้หญิงที่ฉันไม่เคยพบมาก่อนแต่บังเอิญมาเจอที่ชั้นหอพักของฉัน พวกเขาทั้งหมดเป็นสาวผิวขาว อย่างไรก็ตามผู้หญิงที่ฉลาดส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกหลอกหรือถูกหลอกผู้หญิงที่ฉลาดส่วนใหญ่สามารถเห็นได้ทันทีว่าไทโรนเป็นคนโกหกคนหลอกลวง คนที่ไม่สามารถไว้ใจได้ หากผู้หญิงถามคำถามเกี่ยวกับงานการศึกษาหรือครอบครัวของไทโรน ไทโรนไม่ได้บอกผู้หญิงเกี่ยวกับงานที่แท้จริงของเขา การศึกษาที่แท้จริงของเขาหรือครอบครัวที่แท้จริงของเขา ไทโรนเล่าให้พวกเขาฟังเกี่ยวกับงานการศึกษาและครอบครัวของเพื่อนคนหนึ่งไทโรนแสร้งทำเป็นว่าชีวิตที่เขาพูดถึงคือชีวิตของเขา ดังนั้นไทโรนจึงขโมยเรื่องราวชีวิตของบุคคลอื่น เป็นการยากที่จะจำเรื่องโกหกและติดตามคำโกหกทั้งหมดที่คุณบอกผู้คน ฉันไม่ต้องการให้คุณคิดว่าไทโรนเป็นกรณีพิเศษไทโรนทำได้ดีในสิ่งที่เขาทำ ในโรงเรียนมัธยมปลายฉันรู้จักผู้ชายคนหนึ่งชื่อรอนเฟลามอมิง ซึ่งชอบออกไปเที่ยวกับเด็กฉลาด เพื่อที่คนอื่นจะถือว่าเขาเป็นคนฉลาดด้วยนี่คือรูปของเขารอนจะบอกคนอื่นว่าเขาได้คะแนน 32 จาก 36 ในการสอบเข้าวิทยาลัยของเขา แต่รอนต้องใช้เวลา 3-4 ปีในการจบการศึกษาจากวิทยาลัยชุมชน และอีก 3 ปีจึงจะสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรอนปนคนประเภทที่จะทำให้คุณดูถูกคนอื่น ในขณะเดียวกันก็สร้างตัวเองขึ้นมาซึ่งทั้งหมดมีพื้นฐานมาจากการโกหก บางคนบอกว่าผู้หญิงเท่านั้นที่ประพฤติแบบนี้ แต่ตอนนี้คุณรู้ว่าผู้ชายก็ทำเช่นกัน ไทโรนทำสิ่งเดียวกัน นี่เป็นวิธีหนึ่งที่ไทโรนใช้เพื่อให้ได้ผู้หญิง รอนยังคงทำสิ่งนี้เมื่ออายุ 32 ปีคนประเภทนี้ไม่เคยเปลี่ยน ถ้าฉันถามคุณว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วคุณชอบภาพยนตร์เรื่องใดคุณอาจจะจำได้ไม่หมด แต่คุณจะจำส่วนที่สำคัญที่สุดของหนังได้ดังนั้นในอนาคตหากมีคนถามไทโรนเกี่ยวกับชีวิตของเขาไทโรนไม่ต้องจำคำโกหกใดๆหรือคำโกหกที่เขาเล่าเขาแค่ต้องจำชีวิตของทอดเพื่อนของเขางานของทอดการศึกษาของทอดและครอบครัวของทอด ถ้ามีคนถามไทโรนเกี่ยวกับทอดไทโรนก็จะเล่าเรื่องชีวิตของเขาเองเกี่ยวกับชีวิตของไทโรนให้พวกเขาฟังแต่แสร้งทำเป็นว่าเขากำลังพูดถึงชีวิตของทอด ตอนนี้คุณกำลังสงสัยว่าไทโรนไปเอารถและเสื้อผ้ามาจากไหน เขาจะมองส่วนที่ไม่มีเงินได้อย่างไร ก่อนเข้าสู่ส่วนนี้อยากถามว่ามีผู้หญิงกี่คนที่มาเยี่ยมไทโรนที่บ้านอพาร์ตเมนต์หรือบ้านของเขา ไทโรนทำโฉนดในอพาร์ตเมนต์ของผู้หญิงโรงแรมหรือบ้านเพื่อนของเขาเสมอ หากผู้หญิงคนนั้นมาเยี่ยมไทโรนอย่างไม่คาดฝันการมาเยี่ยมที่คาดไม่ถึงเธอจะพบว่าไทโรนไม่ได้อาศัยอยู่ที่นั่นหรือค้นพบภรรยาลูกๆหรือแม่สามีของไทโรนที่ซึ่งแม่ใหญ่เป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด ไทโรนเป็นคนโกหกที่ดีและเมื่อฉันมองย้อนกลับไปไทโรนกำลังโกหกตั้งแต่เราพบกันตอนอายุ 15 ปีดังนั้นหลายปีที่ผ่านมาและการฝึกฝนมากมายการโกหกของเขาไม่ได้ดีขึ้นเลยแต่การที่เขาบอกคำโกหกของเขากลับดีขึ้นได้อย่างไรไทโรนได้เรียนรู้ว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่สิ่งที่คุณพูดแต่เป็นวิธีที่คุณพูด อย่างไรก็ตามไทโรนมีปัญหาที่ผู้สูงวัยได้รับยิ่งเราเห็นการโกหกได้เร็วเท่านั้น เมื่อไทโรนยังเด็กเขาได้รถและเสื้อผ้าส่วนใหญ่จากพี่ชายลูกพี่ลูกน้องและเพื่อนนอของเขาไทโรนไม่เคยซื้ออะไรด้วยเงินของตัวเองเพราะเขาไม่เคยมีเงินเลยเขาไม่เคยทำงานจริงๆเนื่องจากเราทุกคนเป็นหรือโดยพื้นฐานแล้วครอบครัวของไทโรนเขาจึงสามารถเข้าถึงหมายเลขประกันสังคมของเราและหมายเลขใบขับขี่ทั้งหมดได้ดังนั้นโดยปราศจากความรู้ของเราไทโรนจึงมีรถยนต์ในชื่อของเราทั้งหมดและไม่เคยจ่ายบิล เนื่องจากเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ไทโรนรู้ดีว่าเราไม่เคยคิดว่าเป็นเขาไม่มีใครในพวกเราจะเรียกตำรวจหาเขาหรือเมื่อเรารู้เรื่องนี้มันก็สายเกินไปที่จะทำอะไร เมื่อน้องชายของไทโรนอยู่ในกองทัพไทโรนได้รถสองคันในชื่อพี่ชายของเขา พี่ชายของเขาไม่ได้ค้นพบสิ่งนี้จนกระทั่งเขาได้ออกจากกองทัพในปีต่อมา และพบว่าไม่มีผู้ค้ารถรายใดที่จะขายรถให้เขาเพราะถูกยึดไปสองครั้ง ฉันโทรหาตำรวจที่ไทโรนปัญหาคือย้อนกลับไปในทศวรรษที่ 80 ไม่มีกฎหมายเกี่ยวกับการโจรกรรมข้อมูลประจำตัวอย่างไรก็ตามไทโรนถูกจับและถูกตัดสินว่ามีความผิดภายใน 6 เดือนหลังจากที่เขาสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมปลายและเขาไม่เคยรายงานต่อเจ้าหน้าที่คุมประพฤติของเขาเลยด้วยเหตุนี้ตำรวจจึงมีหมายจับดังนั้นไทโรนจึงถูกตัดสินว่ามีความผิดทางอาญาเมื่ออายุได้ 19 ปี และถูกจำคุกเมื่ออายุ 51 ปีดังนั้นตลอดชีวิตของเขาไทโรนจึงเป็นอาชญากรคนโกหกและอาชญากรมาโดยตลอด การคุมประพฤติคือเมื่อคุณถูกตัดสินว่ากระทำผิด แต่อย่าใช้เวลาอยู่ในคุกทัณฑ์บนคือเมื่อคุณถูกตัดสินว่ามีความผิดทางอาญาและใช้เวลาอยู่ในคุกดังนั้นบุคคลหนึ่งอาจถูกตัดสินว่ากระทำผิดหลาย ครั้งในเวลาเดียวกัน และอาจส่งผลให้ต้องถูกคุมประพฤติ และรอลงอาญาจากรัฐ หลังจากทั้งหมดนี้ไทโรนไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของเราได้อีกต่อไป ดังนั้นไทโรนจึงใช้ความรู้ของเขาเกี่ยวกับการศึกษาของทอดเพื่อหางานทำในแผนกการเงินของตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ จำไว้ว่าไทโรนเป็นคนโกหกเก่งมาก และฝึกฝนมาหลายปีดังนั้นเขาจึงรู้วิธีเอาชนะใจคนดังนั้นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ในบางครั้งจึงอนุญาตให้ไทโรนขับรถราคาแพงบางคันกลับบ้านได้ อย่างไรก็ตามรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดหรือผลประโยชน์สูงสุดในการทำงานกับตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ คือข้อเท็จจริงที่ว่าตอนนี้ไทโรนสามารถเข้าถึงทุกคนที่มีเครดิตดีหมายเลขประกันสังคม และหมายเลขใบขับขี่ ฉันคิดว่าไทโรนถูกจับและถูกตัดสินว่ามีความผิดถึง 3 ครั้ง อย่างไรก็ตามเขาไม่เคยเข้าคุกเพราะเหตุนี้ ดังนั้นไทโรนจึงไม่เคยหยุดรับงานที่ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ ตัวแทนจำหน่ายมีความชาญฉลาด และบอกตัวแทนจำหน่ายอื่นๆ ทั้งหมดในรัฐอิลลินอยอินดีแอนาวิสคอนซิน และมิชิแกน เนื่องจากไทโรนไม่สามารถเข้าถึงครอบครัวเพื่อนหรือตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ของเขาได้อีกต่อไป ตอนนี้เขาจึงต้องหลอกลวงหรือฉ้อฉลผู้อื่นโดยตรง สำหรับสถานการณ์ต่อไปนี้พวกเราไม่มีใครมีหลักฐานใดๆอย่างไรก็ตามหลังจากพูดคุยกับคนสองสามคนสิ่งเดียวที่เหมือนกันกับสถานการณ์นี้คือไทโรน จนกระทั่งฉันได้พูดคุยกับคนสองสามคนที่บอกฉันว่าพวกเขาอยู่ที่บาร์เพื่อดื่มกับไทโรนและสิ่งต่อไปที่พวกเขาจำได้คือตื่นขึ้นที่บ้าน ไทโรนพยายามทำเช่นนี้กับฉัน แต่ยาที่เขาใช้ไม่ละลายในเครื่องดื่มของฉันจนหมดตอนนั้นไม่คิดว่าจะเป็นเขา ไทโรนทำสิ่งนี้เพื่อรับหมายเลขประกันสังคมและหมายเลขใบขับขี่จากนั้นเขาก็จะได้รับเครดิตในชื่อของคุณและซื้ออะไรก็ได้ที่เขาต้องการ ตอนนี้ฉันไม่คิดว่าไทโรนโง่พอที่จะเอาเปรียบผู้หญิงในลักษณะนี้ แต่คุณไม่มีทางรู้หรอกว่าคนคนหนึ่งจะทำอะไร ฉันรู้สิ่งหนึ่งซึ่งก็คือ 100% ของเวลาถ้าผู้หญิงคนนั้นไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น เธอจะไม่รายงานมัน หากผู้หญิงรู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้น ส่วนใหญ่แล้วเธอจะไม่รายงานเรื่องนี้ เพราะเธอจะตำหนิตัวเองหรือรู้สึกอับอาย พอถึงเวลาที่เธอต้องการจะแจ้งความเธอก็ได้ล้างหลักฐานทั้งหมดออกไปแล้ว นอกจากนี้ ผู้หญิงบางคนรู้สึกเจ็บปวดมากจนเมื่อถึงเวลาที่เธอต้องการรายงานเธอก็ล้างหลักฐานทั้งหมดออกไปแล้ว ผู้ชายที่ทำเรื่องแบบนี้เป็นการปกปิดตัวตนที่แท้จริงได้ดีไม่เคยเป็นคนที่คุณคิดว่าจะทำ อีกวิธีหนึ่งที่ไทโรนใช้คือการเริ่มต้นความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่น ผู้หญิงคนอื่น ๆ ที่เขาจะแต่งงานในขณะที่ยังแต่งงานกับภรรยาคนแรกของเขา ย้อนกลับไปในทศวรรษที่ 80 ไทโรนทำสิ่งนี้กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง และหนีไปกับมันเป็นเวลา 8 เดือนหญิงสาวไม่ได้สวยเพียงเท่านั้น แต่เธอยังร้อนแรงอีกด้วยดังนั้นไทโรนจึงรู้ว่าจะพูดอะไรและดูเหมือนได้สาวสวย อย่างที่บอกไปคุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายที่ดูดี เพื่อที่จะเป็นไทโรนหรือแชร์คุณเพียงแค่ต้องดูส่วน ฉันวิ่งเข้าไปหาหญิงสาวที่ศาลเธอกำลังมองหาไทโรนเธอพบคนใหม่ และต้องการจะแต่งงานแต่ก่อนอื่น เธอต้องหย่ากับไทโรนอย่างไรก็ตามเธอไม่พบใบอนุญาตการแต่งงานของไทโรนกับภรรยาคนแรกของเขา เธอต้องพิสูจน์ในศาลว่าไทโรนแต่งงานกับผู้หญิงคนอื่น ในขณะที่เขาแต่งงานกับเธอ เราค้นพบในภายหลังว่าไทโรนใช้ชื่อกลางของเขาในใบอนุญาตการแต่งงาน และนี่คือเหตุผลที่รัฐบาลไม่เคยคิดออกว่าเขายังคงแต่งงานกับภรรยาคนแรกของเขาเมื่อเขาแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้ เธอบอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้น และถามฉันว่าไทโรนขับรถดีแบบนี้ได้อย่างไรตอนที่เธอพบเขาฉันบอกเธอกับสิ่งที่ไทโรนพูดกับฉันในเวลานั้น ซึ่งเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดของเขาในงานแต่งงานครั้งแรกของเขาว่ารถของเขาอยู่ในร้านและเขาต้องการรถสัก2-3 วันเพื่อไปทำงานดังนั้นฉันจึงเช่ารถให้เขาด้วยบัตรเครดิตของฉัน วิธีที่ไทโรนเลิกกับการแต่งงานกับผู้หญิงสองคนในเวลาเดียวกัน คือไทโรนบอกกับหญิงสาวว่าเขาต้องกลับไปที่ Southern Illinois University ซึ่งใช้เวลาขับรถ 6 ชั่วโมงจากชิคาโกเนื่องจากเด็กหญิงคนนั้นสำเร็จการศึกษาระดับวิทยาลัยในชิคาโกเธอจึงไม่สามารถไปกับเขาได้ ไทโรนบอกภรรยาของเขาว่าเขามีงานทำในชิคาโกว่าเขาทำงานในช่วงสุดสัปดาห์ ดังนั้นระหว่างวันธรรมดาไทโรนจึงอยู่ที่มหาวิทยาลัยซอเทิร์นอิลลินอยกับภรรยาและลูกๆของเขา และในช่วงสุดสัปดาห์ไทโรนก็อยู่ที่ชิคาโกกับภรรยาอีกคนหนึ่งของเขา ของไทโรนรู้เรื่องนี้ และไปที่บ้านของหญิงสาวกรีดร้องที่หญิงสาวที่พยายามจะขโมยผู้ชายของเธอ และเรื่องทั้งหมดนั้นภรรยาคนแรกของไทโรนได้ให้ ไทโรนถูกจับในข้อหาบิกามิแต่ภายหลังปล่อยมันไปไทโรนและภรรยาคนแรกของเขาแต่งงานกันเป็นเวลา 10 ปีหลังจากนั้นหลังจากมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ 3 ครั้ง โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และผู้หญิงอีกหลายคน อย่างที่ฉันพูดไปเนื่องจากไทโรนไม่สามารถเข้าถึงครอบครัวเพื่อนหรือตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ของเขาได้อีกต่อไปตอนนี้เขาจึงต้องหลอกลวงหรือฉ้อฉลคนทั่วไปโดยตรงคนเหล่านี้บางคนเรียกตำรวจ และในที่สุดไทโรนก็เข้าคุก ไทโรนไม่เคยติดคุกมาก่อนเพราะเขารู้วิธีการทำงานของระบบ หลังจากไทโรนออกจากคุกเขาคิดว่าเวลาผ่านไป 30 กว่าปีแล้วเราก็จะได้เป็นเพื่อนกันอีกครั้งนั่นคือตอนที่เขามาที่บ้านของฉันและเราก็คุยกัน ไทโรนมีปัญหา 2 ประการ ปัญหาอันดับหนึ่งคือมีคนจำนวนมากเกลียดเขาคนที่ไทโรนแทบไม่รู้แต่รู้ถึงการกระทำของเขาและพวกเขารู้ว่าเราเป็นเพื่อนซี้กันในคราวเดียวดังนั้นพวกเขาจึงเล่าเรื่องเกี่ยวกับไทโรนให้ฉันฟังตลอดหลายปีที่ผ่านมาตอนที่ไทโรนพูดฉันรู้ว่าทุกอย่างที่เขาพูดเป็นเรื่องโกหก นอกจากนี้ไทโรนยังโกหกเรื่องที่เขารู้ว่าฉันรู้สงสัยลืมไปว่ากำลังคุยกับใครฉันรู้ว่าเขาเรียนไม่จบปีหนึ่ง และเขาถูกจับและถูกตัดสินลงโทษภายใน 6 เดือนหลังจากจบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมปลาย เมื่อไทโรนกระทำการขโมยข้อมูลประจำตัวกับฉันเขามีหมายจับที่โดดเด่นตำรวจตามหาเขามาหลายปีแล้ว ปัญหาที่ 2 คือการมาเยี่ยมของเขาทำให้ฉันต้องทบทวนตลอดเวลาตั้งแต่เราพบกันครั้งแรกตั้งแต่ฉันอายุ 15 ปีตอนนี้ ตั้งแต่ฉันโตขึ้นตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าคำโกหกทั้งหมดของเขาตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าตอนอายุ 15 ปีไทโรนเป็นคนที่มีศีลธรรมต่ำมาก เป็นอาชญากรและเป็นคนโกหก ฉันเชื่อว่าไทโรนเป็นคนหลงตัวเอง สิ่งที่ผู้หลงตัวเองทำคือขโมยหรือเอาคุณค่าในตนเองของบุคคล หรือสิ่งที่บางคนเรียกว่าความภาคภูมิใจในตนเอง ผู้หลงตัวเองต้องรู้สึกดีกับตัวเองเสมอ คนหลงตัวเองทำสำเร็จโดยสละเวลาเงินหรือสร้างตัวเองในขณะเดียวกัน ก็ทำให้คุณผิดหวังหรือพยายามทำลายคุณค่าในตนเองหรือความภาคภูมิใจในตนเอง เนื่องจากไทโรนไม่มีชอนลูกพี่ลูกน้องของเขาเป็นเสบียงอีกต่อไปเขาจึงต้องการเสบียงใหม่ ไทโรนขโมยเงินกว่า 10,000 ดอลลาร์จากชอนลูกพี่ลูกน้องของเขาลูกพี่ลูกน้องของเขา ซึ่งเป็นเพื่อนคนเดียวของไทโรน เป็นคนเดียวที่อนุญาตให้ไทโรนอยู่กับเขาเมื่อไทโรนออกจากคุกดังนั้นตอนนี้ ไทโรนจึงไม่มีเพื่อนอีกต่อไป กระนั้นไทโรนกล่าวว่าชอนลูกพี่ลูกน้องของเขาขโมยเงินจากเขาไทโรนชอนอไม่เคยถูกจับชอนอไม่เคยเข้าคุก คนประเภทนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่ได้ สิ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจเกี่ยวกับ Narcissist ก็คือพวกเขาทั้งหมดคิดว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรอย่างไร ก็ตามนี่เป็นส่วนหนึ่งของพวกเขาที่อาศัยอยู่ในโลกแฟนตาซีที่พวกเขาสร้างขึ้นเพื่อตัวเอง สิ่งที่น่าทึ่งจริงๆ ก็คือพวกเขาเป็นผู้โกหกที่เก่งที่สุดในโลก ฉันนั่งอยู่ที่นั่นและดูภาษากายของรอนและไทโรนและฉันฟังน้ำเสียงของพวกเขาและพวกเขาเชื่อได้คุณต้องการที่จะรู้สึกเสียใจสำหรับพวกเขา ฉันรู้ว่าทุกสิ่งที่พวกเขาพูดเป็นเรื่องโกหก แต่ฉันก็ยังรู้สึกเสียใจกับพวกเขา นี่คือเหตุผลที่ผู้หลงใหลในตัวเองรู้วิธีที่จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด แฟนที่ดีที่สุด หรือพนักงานที่ดีที่สุดของคุณ ไทโรนบอกว่าลูกๆของเขาไม่ได้รับการดาวันพ่อด้วยซ้ำไทโรนบอกว่าเขาให้ทุกอย่างกับลูกกของเขา และเขาทำทุกอย่างเพื่อลูกๆของเขา นี่คือเรื่องราวที่ไทโรนบอกฉันเมื่อหลายสิบปีก่อน ฉันอาศัยอยู่ในนอร์ทแคโรไลนาเวลานี้ แต่เมื่อฉันกลับมาที่ชิคาโก ไทโรนเล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟัง ไทโรนและเทรีเซอร์เพิ่งมีลูกคนแรกมีอาหารอยู่ในบ้าน แต่ทานก็มีอาหารเพียงพอสำหรับอีกหนึ่งวันเท่านั้น และพวกเขามีเงินเพียงพอที่จะซื้ออาหารทารกเท่านั้น ไทโรนไม่ทำงานและคงอีก5 วันกว่าเทเรซาจะได้รับเงิน ไทโรนรับเงินซึ่งเป็นเงินเดียวที่พวกเขามีไปที่บ้านและมีช่วงเวลาที่ดี เขากลับบ้านอย่างเมามายและเข้านอน กลางดึกเทเรซาปลุกไทโรน ไทโรนพบว่าตัวเองถูกมัดในลักษณะนี้ยิ่งเขาเคลื่อนไหวมากเท่าไหร่เชือกก็จะยิ่งรัดคอมากขึ้นเท่านั้นจำเป็นต้องพูดไทโรนไม่เคยทำอย่างนี้อีกเลย ตอนนั้นฉันกับไทโรนต่างก็หัวเราะเยาะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องตลกสิ่งที่ฉันไม่รู้ในตอนนั้นคือถ้าคนคนหนึ่งเต็มใจทำสิ่งนี้กับลูกของเขาเองก็จะไม่มีใครเขาหักหลัง คนประเภทนี้เรียกว่าหลงตัวเองไม่สนใจสิ่งใดหรือใครแม้แต่ลูกๆของพวกเขาเองสิ่งเดียวที่พวกเขาสนใจคือคนที่ไม่ค้นพบความจริงว่าพวกเขาเป็นใคร นอกจากนี้ยังมี Narcissist 4 ประเภทที่แตกต่างกัน และบางคน Narcissistic มากกว่าคนอื่นที่ Narcissist ปัญหาของคนหลงตัวเองคือพวกเขาเก่งมากในการทำให้คุณคิดว่าพวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด แฟนที่ดีที่สุด แฟนที่ดีที่สุด หรือพนักงานที่ดีที่สุด พวกเขาเก่งมากในการโกหกและจัดการดังนั้นอย่ารู้สึกแย่หากคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ มันไม่ใช่ความผิดของคุณ คุณไม่ได้โง่ คุณไม่ได้โง่ ตอนนี้ถ้าไทโรนสามารถหาผู้หญิงสวยได้ใครๆก็ทำได้ ฉันบอกว่าภรรยาคนที่สองของเขาร้อนแรงเธอมีครบทั้งหน้าและตัว ภรรยาคนแรกของไทโรนชื่อเทเรซา เธอดูสง่างามและสวยงามพวกเราไม่มีใครรู้ว่าทำไมเธอถึงเลือกไทโรน เธอมีผู้ชายที่ดีกว่าที่ต้องการ เธอผู้ชายที่มีงานดีและมีการศึกษาสูง แต่เธอต้องการไทโรน ฉันคิดว่าผู้ชายคนอื่นดีเกินไป สำหรับผู้หญิงทุกคนถ้าคุณพูดว่าผู้ชายดีเกินไป และคุณเลือกผู้ชายคนอื่น ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าคุณจะได้อะไร ถ้าคุณแต่งงานกับผู้ชายคนอื่น สิ่งต่างไม่ได้ดีขึ้นมีแต่แย่ลง และในที่สุดคุณก็จะได้รับการหย่าร้าง นี่คือภาพสมัยมัธยมของไทโรนอย่างไรก็ตามวันนี้เขาใช้ชื่อไต้หวันแทนไทโรนเขาสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมปลายในปี 1983 แต่เขาได้ภาพของเขาเป็นภาพถ่ายในชั้นเรียนรับปริญญาปี 1982 สิ่งนี้พิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นนักโทษและเป็นคนโกหกเมื่ออายุ 17 ปีฉันขอโทษฉันหมายถึงอายุ 18 ปีเขาเกิดในปี 2506 ไม่ใช่ 2507 ซึ่งหมายความว่าเขาควรสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมปลายในปี 2524 ไม่ใช่ปี 2526 ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตามแสดงความคิดเห็นและแชร์วิดีโอนี้ ฉันมีปัญหาด้านการพูดซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมวิดีโอส่วนใหญ่ของฉันจึงใช้เสียงพากย์ที่สร้างโดยคอมพิวเตอร์ นอกจากนี้ยังยากที่จะแก้ไขเสียงของคุณเอง สำหรับผู้ชมชาวต่างชาติของฉันซอฟต์แวร์แปลส่วนใหญ่ไม่ถูกต้อง 100% ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย อีกหนึ่งสิ่งตอนนี้ฉันมีช่อง YouTube 10 ช่องดังนั้นฉันจึงไม่สามารถตอบกลับความคิดเห็นได้ สำหรับสำเนาเพลงของฉันฟรีไปที่เว็บไซต์ของฉันจำไว้ว่าเพลงของฉันเป็นเพียงเพลงประกอบตอนนี้เพลงของฉันว่างแล้ว แต่ถ้าฉันต้องเริ่มจ่ายค่าบริการเพิ่มเติมฉันอาจต้องตั้งราคาสำหรับการดาวน์โหลด หากคุณต้องการทราบวิธีสร้างเพลงของคุณเองให้ไปที่ช่อง YouTube อื่นของฉันแล้วมองหาคำว่า GARAGEBAND การสร้างเพลงของคุณเองเป็นเรื่องง่าย ฉันทำมันและฉันไม่สามารถเล่นเครื่องดนตรีได้ หากคุณต้องการทราบวิธีการแปลวิดีโอเป็นภาษาอื่น ให้ไปที่ช่อง YouTube อื่นของฉันแล้วมองหาคำว่าแปลลิงก์อยู่ในคำอธิบายด้านล่าง